ครับตอนนี้ผม เอาสายสีฟ้านั่นนะครับสายสีฟ้าที่เดินมาจาก hub ก็อยู่ใกล้ๆเองครับ hub อยู่ในระยะ6เมตร เดินมาเป็นสายสีฟ้า มันต่อเข้ากับกล่องนั้นแล้วมันใช้ไม่ได้ผมก็เลยเอามาต่อใส่กับ PC คราวก่อนผมต่อโน้ตบุ๊กครับวันนี้โน้ตบุ๊กไม่ว่างก็เลยยก PC ขึ้นมา ยก PC มาก็มาต่อ เนี้ยก็ต่อข้างหลัง นะครับต่อข้างหลัง เพื่อทดสอบว่ามันใช้เน็ตได้ไหมนะครับ อันเนี้ยมันได้ครับ มันไม่มีปัญหาไอ้เรื่องสายแลนเนี่ย ไม่มีปัญหาครับ ก็เข้าเน็ตได้ปกติ เนี่ยดู YouTube ดูอะไรได้ปกติ เนี่ยฟังเพลงอยู่เนี่ยนะครับ ทีนี้ก็ ถอดจากตัวเนี้ยนะครับ ถอดจากไอ้ตัวนี้ไป ถอดจากตรงนี้ไป เนี่ยนะมันไม่มีไฟนะครับอ๋อมันไม่ มีไฟเราก็เสียบ เสียบก็ไฟขึ้นปกตินะครับ อ๋อโฟกัสไม่ดีเลย อะไรเงี้ยไฟขึ้นครับมีไฟขึ้น แต่ว่าตัวนี้ มันไม่มี IP ปรากฏ เห็นไหมครับ Static IP เป็นศูนย์ทั้งที่ผม fix ไว้แล้วนะครับ มันไม่เกี่ยวกับว่าสายจะส่งมาหรือไม่มาหรือว่าแจก IP ไม่แจกมันไม่เกี่ยวครับเพราะว่าผม fix IP อันนั้น fix IP ผม fix ไว้ตรงนี้นะครับ IP 100.62 นะครับ ดังนั้นสายจะเสียบหรือไม่เสียบเนี่ยเวลาเราออกจากตรงนี้ไปนะครับ ออกจากตรงนี้ไปแล้วดูตรงนี้มันจะต้องขึ้นเป็น IP ตามที่ผม fix ไว้นะครับ โดยที่ไม่ต้องสนใจสายนะ แต่นี่มันไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่เป็นไรผมก็ปล่อยอย่างนี้แหละ เนี่ยแลนก็ on อยู่ครับ static ว่าง แต่มันก็ ยังไม่ได้เน็ตยังไม่ได้ ถ้างั้นก็ผมก็ลองเปลี่ยนดูก็ได้ครับเปลี่ยนดู นี่เป็น auto ครับ ปรับเป็น auto ปึ๊บ มาดู ก็ยังไม่ได้ครับ เนี่ย auto เห็นไหมครับ auto ก็ไม่แจก IP มา เนี่ย auto นะ fix 100.62ก็ตามนั้น ออกไป ไปดูครับ auto นะเปลี่ยนนะเปลี่ยนเป็น static แล้วเห็นไหมครับ มันก็ยังไม่มา โอ้ไม่มางงเลยครับ โอเคไม่มาใช่ไหม ไม่เป็นไรผมสายนี่ เอาสายนี่ แล้วก็มาที่คอมพิวเตอร์ มันจะ4 นาทีแล้ว ผมปิง62นะครับ ปิงไม่มาครับ ปิงสัญญาณไม่ได้ กล้องก็ไม่โฟกัสอีกต่างหากเนี่ย ปิงไม่ได้ครับ ปิงไม่ได้ ตอนนี้เครื่องมันก็ต่ออยู่แค่2เครื่องนี่แหละนะครับ มันต่ออยู่แค่2เครื่อง ส่วนเครื่องนี้ IP 63 เห็นไหมครับ IP 63 ปิง IP 62 ไม่เจอ ทั้งๆที่มันก็ต่อกันอยู่แค่เนี่ย2เครื่องเนี่ยต่อกันเนี่ย